เต๋อมันเป็นเด็กเรียนติ๋มติ๋มมันจะทำแบบนั้นไปทำไมวะ
เกิดเหตุสลดพนักงานหนุ่มคลั่งใช้อาวุธปืนสังหารเพื่อนร่วมงานตาย
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้
เฮ้ย
พี่สาวไม่สั่งให้ผมทำพี่สาวพี่สาวพี่สาวไม่สั่งให้ผมทำพี่สาว พี่สาวไม่สั่งให้ผมทำผมไม่ได้ทำ
จ้า เอาไปสงบสติอารมณ์ในห้องขังไป
พี่สาว พี่สาวไม่สั่งให้ผมทำผมไม่ได้ทำ
เอหิจิตตัง มานิมามา
หรือปลอมชัวร์ๆเล้งเชื่อไหม เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงนี่นี่ครับ
แน่ใจเหรอไอ้เล้งฮะผีที่ไหนจะมาหลอกกลางวันแสกๆอย่างนี้เนี่ย
ฝั่งนี้ครับตามมาเร็ว
ไม่มีว่ะ รู้ว่ามันยังไม่ได้กำไรไป
อาจารย์เจอยู่ไหมครับ
อาจารย์เจไม่อยู่ครับ
แล้วคุณคือ
อ๋อ ผมชื่ออาจารย์อิสระ เป็นเพื่อนของอาจารย์เจตสอนอยู่คณะนิเทศ เนี่ยอาจารย์เจตชอบเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ชอบทิ้งของระเกะระกะผมเนี่ยเป็นคนที่รักระเบียบวินัยมากต้อง คอยเก็บให้อาจารย์เจตอยู่เสมอเลย <laughs> เออน่าทำไมถึงได้รกอย่างนี้เนาะ ต้องขอตัวก่อนนะ
อาจารย์ครับ เที่ยงแล้วเราไปทานข้าวด้วยกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง ไปครับไป เดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับอาจารย์อาจารย์อยากทานอะไรอาจารย์บอกได้เลยนะครับเต็มที่ครับอาจารย์
ฆ่ามันซะ
เฮ้ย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 
บีบแต่ทั้งเลยวะ มันมัน มันมีเสียง มันมีเสียงสั่งให้ผมทำครับ ผม ผมไม่ได้ตั้งใจ
เสียงอะไร อย่ามาอ้างอย่างนี้เลยน้อง แค่ทำเกรดตกแค่เนี้ย ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
ผมพูดจริงๆครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้เต๋อมันเป็นเด็กเรียนติ๋มติ๋มมันจะทำแบบนั้นไปทำไมวะ
เกิดเหตุสลดพนักงานหนุ่มคลั่ง ใช้อาวุธปืนสังหารเพื่อนร่วมงานตาย
พี่สายผมไม่ได้ทำผมไม่ได้
เฮ้ย
พี่สายไม่สั่งให้ผมทำพี่สาย พี่สายพี่สายไม่สั่งให้ผมทำพี่สาย พี่สายไม่สั่งให้ผมทำผมไม่ได้ทำ
จ้า เอาไปสงบสติอารมณ์ในห้องขังไป
พี่สาย พี่สายไม่สั่งให้ผมทำผมไม่ได้ทำ
เอหิจิตตัง มานิมามา